โอเคหน่วยงานรัฐอ่ะยกตัวอย่างอย่างสองเคสใหญ่ๆของสธหรือว่าสาธารณสุขเนี่ยก็คือเคสโรงพยาบาลสระบุรีเมื่อปีที่แล้วกับล่าสุดก็คือโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อาจารย์ครับในมุมมองของอาจารย์เนี่ยคิดว่ามันเกิดจากอะไรบ้านเราเนี่ยเทคโนโลยีเราไม่ทันเขาหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ให้ความสนใจมันเกิดจากอะไรเป็นหลักครับอาจารย์
ครับ คือถ้าถามว่าเทคโนโลยีเราไม่ทันเขานะฮะ คือตรงนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีในแง่ของพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้กันส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้ผลิตเทคโนโลยีใช้เองนะฮะ เราเนี่ย
อืม
ซื้อเทคโนโลยีชาวบ้านเขา แล้วเวลาซื้อก็ต่างชาติมีอะไรเราก็จะดูจากเนี่ยนะโทรศัพท์โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
ครับ
เวอร์ชันไม่ต่างกับต่างประเทศอะต่างประเทศเขาเปิดตัวเมื่อไหร่เราก็ซื้อเหมือนกันอะคือเราอะทันเขาในแง่ของเทคโนโลยีในการใช้เทคโนโลยี
ฮะ
แต่เราอะไม่ทันเขาในฝั่งป้องกันป้องปราม แล้วก็การ
อืมอืม
ป้องกันพวกแฮกเกอร์ความรู้ต่างๆพวกนี้อันเนี้ยที่เราต่างจากต่างประเทศเขา เพราะว่าเขามีความอ่าเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญเรื่องนี้มานานแล้ว
ครับ
เพราะว่าเวลาเขาโดนเขาโดนหนักไงอย่างอเมริกาโดนอย่างเงี้ยอย่างทางตะวันออกกลางเวลาเขาโดนเขาโดนเขาโดนหนักเขาเล่นกันหนักไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ฮะ
คืออย่างที่บอกนะว่าคืออย่างถ้าเรานึกถึงภาพเนี่ยประเทศที่เพิ่งแบบพ้นสงครามมาใหม่ๆเนี่ยคน character ของคน character ของ culture ของเขามันจะไม่เหมือนกันแบบประเทศที่ไม่มีสงครามมาอย่างยาวนานนึกออกไหม chill ๆทุกอย่างสบาย
อืม
slow life อะไรประมาณแบบนี้ตั้งทั้งที่จริงๆแบบโหรอบตัวนี้เสือสิงห์กระทิงแรดตามจะแทะจะกินเนื้อเราจนจะหมดกันอยู่แล้วอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็คือถ้าถามว่าเทคโนโลยีที่เราใช้ส่วนที่มันเป็นใช้งานจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยหนีจากต่างประเทศเขาหรอกนะเราก็ซื้อของต่างประเทศเขามาใช้แต่ไอ้ภาคการป้องกันภาคของ
ครับ อืม
security ความมั่นคงปลอดภัยพวกนี้เราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับมันแต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่ผมอยากจะให้ความสำคัญมากกว่าก็คือว่าคนสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยคือเรื่องของคนเพราะว่าถ้าคนไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ฮะเพราะว่าเอาซื้อของดีที่สุดในโลกมาติดตั้งก็ไม่ได้ช่วยอะไรฮะเพราะอะไรฮะใช้ไม่เป็นตั้งค่าไม่เป็นไม่ได้อัปเดตไม่มีนโยบายไม่มีงบประมาณเข้าไปบำรุงรักษาก็เปล่าประโยชน์นะผมผมชอบยกตัวอย่างเหมือนกันซื้อเครื่องบินเจ็ตมาจอดไว้หน้าโรงนาอย่างเงี้ยไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ครับ อืม อืม <laughs>
ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีปัญหาอยู่ที่คนก่อนคำว่าคนในที่นี้เนี่ยผมอยากจะ address ตั้งแต่ระดับบริหารเลยทุกระดับฮะคือไม่ใช่ว่าเป็นการ blame กันแต่หมายถึงว่าเมื่อระดับบริหารเนี่ยขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้มันก็มีอยู่สองอย่างว่าคุณเอาผู้บริหารที่มีไปอบรมเพิ่มหรือก็ต้องไป
อืม
sourcing หรือว่า recruit ผู้บริหารที่เขามีความรู้เรื่องนี้เอามา seed in เพื่อที่จะช่วย
อืม
ช่วยทบทวนปรับปรุงดูแลวางแผนกลยุทธ์ในการปรับองค์กรให้มันดีขึ้นอะไรต่างๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปัจจุบันมีเรื่องของพรบเรื่องกฎหมายอะไรออกมาแล้วเนี่ยหลายๆหน่วยงานเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืมๆ
อยู่ในข่ายที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่อง Cyber Security แต่อาจจะยังไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ
ครับครับอาจารย์ครับทีนี้อ่าอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเคสล่าสุดเนี่ยที่ทางตำรวจไซเบอร์ก็ดีหรือว่ามีรายงานล่าสุดตามข่าวออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อเว็บไซต์ของคนแฮ็กเนี่ยเว็บไซต์ก็อยู่ต่างประเทศเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ต่างประเทศอ้าวแล้วแบบนี้เราจะตามมือแฮ็กหรือว่าจะเอาผิดเนี่ยมันก็ยากมากเลยป่ะฮะอาจารย์
คือที่บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ต่างประเทศนะฮะก็
อืม
ก็มันก็อธิบายได้แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้พวกระบบต่างๆเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆอยู่ต่างประเทศแต่คนทำอาจจะอยู่ในประเทศก็ได้นะคือ
อ๋อ
นะฮะเขาเรียกว่ามันมันมันเวียไปได้เข้าใจไหมฮะมันเวียไปได้คือคือเป็นไปได้หมดคือในในที่นี้ผมกำลังจะบอกว่าคือผู้ทำอาจจะอยู่ต่างประเทศหรืออาจจะอยู่ในประเทศก็ได้นะอย่าไปตัดว่า
ครับ อืม อืม ครับ
เมื่อเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ต่างประเทศก็แปลว่าต้องเป็นแฮกเกอร์ต่างชาติเท่านั้นอะไรอย่างไม่ใช่นะฮะก็อาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะหรือว่าหรืออาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่สามารถตัดตัดกรณีต่างๆเหล่านี้ไปได้นะในการตั้งสมมติฐานประมาณนี้ครับก็ต้องดูหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมความเชื่อมโยงอะไรต่างๆเพิ่มครับ
อา ครับ อืม อืม ๆ ครับ ๆ อาจารย์ครับ อย่างกรณีการใช้ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย วันนี้ก็ถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกแล้ว พอมันมีข้อมูลของประชาชนหลุดออกไปเป็นหมื่น
ครับ
ๆ ราย แล้วก็มีอีกหนึ่งเคสที่มา สามสิบ ล้านเนี่ย ซึ่งก็ยังไม่ได้รับการตรวจสอบว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่เนี่ย อาจารย์คือตอนนี้บ้านเราเนี่ยเลื่อนการใช้พรบฉบับนี้ ทีนี้มันต้องยังไงกันต่อล่ะฮะ พอมันไม่มีพรบฉบับนี้ แล้วมันจะฟ้องร้องเอาผิดอะไรยังไงใครได้ครับ
คือตอนตอนนี้ต้องต้องเอ่อต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะว่าคือตอนนี้มันมีความผิดเกิดขึ้นหลายจุดนะคืออย่างถ้าเกิดเป็นเป็นในแง่กรณีของคนที่ไปเจาะเอาข้อมูลออกมาอันนี้เรามีพรบเรื่องของอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เนาะพรบว่าด้วยการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อันนี้ใช้ในการจัดการเป็นคดีอาญานะฮะกับผู้ที่กระทำนะคนที่ไปแฮ็กข้อมูลเขาเข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบเอาข้อมูลออกมาอะไรต่างๆแบบนี้นะครับละเมิดข้อมูลของเขา
ครับ อืม ครับ อืม
อันนี้ใช้พรบคอมได้นะครับ
อืม
ส่วน มัน <clears throat> จะมีอีกสอง สองเอ่อกฎหมายที่สำคัญนะฮะอันนึงก็คือเรื่องของพรบไซเบอร์อ่าเราเรียกสั้นๆพรบไซเบอร์นะชื่อเต็มๆก็คือเรื่องของว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์อะไรประมาณแบบนี้นะครับซึ่งพรบฉบับนี้
ครับ อือ ๆ ครับ
<clears throat> เป็นการเรียกว่าให้หน่วยงานที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศที่เรียกว่า Critical Information Infrastructure เนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่เจ็ดด้านนะครับก็ไปว่ากันในในในทางกฎหมายเนาะก็มันจะมีหลายด้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแบบสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพลังงานพลังงานนะฮะไฟฟ้าน้ำโทรคมนาคมการ
ครับ อืม
transportation ขนส่งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับรวมถึง
ครับ
การให้บริการสำคัญของภาครัฐด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวพรบไซเบอร์ตัวนี้แหละเป็นตัวที่แหมอันเนี้ยค่อนข้างที่จะอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่อนไหวนิดนึงนะเพราะว่า
อืม
การเอาความผิดเนี่ยเป็นการเอาความผิดกับเจ้าของระบบคือผู้ให้บริการข้อมูลหรือผู้ให้บริการระบบนั้นนะครับว่าคุณมีหน้าที่ที่จะต้องทำหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่คุณทำหรือยังนะถ้าคุณยังไม่ทำแล้วละเลยแล้วทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาได้อันนี้มีความผิดอาญาแล้วนะครับตามพรบไซเบอร์นะครับ
ครับ อืมอืม
อันนี้บังคับใช้แล้วนะมีผลบังคับใช้ไปแล้วนะครับ
ๆ ครับ
ที่มาคือคือการที่พรบฉบับนี้มีผลบังคับใช้ก็เป็นที่มาของการที่ประเทศไทยเรามีการตั้งสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสกมชนะครับนั่นก็คือสำนักงานที่ตั้งโดยอำนาจในพรบฉบับนี้นะครับแล้วก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็
อืม
มี initiative อะไรมากมายนะที่น่าสนใจที่บอกว่า บ้านเรายังไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควรจริงๆก็คือให้ความสำคัญแล้วแต่ว่าโอเคแหละก็อาจจะยังไม่เท่าที่ควรก็โอเคยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าให้ความสำคัญแล้วเริ่มทำอะไรบางอย่างแล้วเริ่มเริ่มเดินหน้าแต่นี้ต้องดูว่าต่อไปมันจะมันจะไปอย่างไรแต่นี้อีกหนึ่งพรบที่เมื่อกี้ถามมาแล้วก็คือเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นการเอาผิดกับผู้ให้บริการเช่นเดียวกันนะครับก็คือฝั่งที่ดูแลข้อมูลของประชาชนนี่แหละนะครับคืออันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนหรือว่าจะ
ครับ อืม
critical infra ไม่ critical infra โดนหมดนะครับแต่ประเด็นเนี่ย ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะโดนเลื่อนใช้ไปก่อน นะฮะ
ใช่ครับ อืม
ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอันแท้จริงอาจเป็นเรื่องของอะไรก็ไม่รู้แหละนะแต่ว่าเขาก็คงจะมีเรื่องของความยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะตกเป็นจำเลยคดีอาญา
อือ ๆ
แบบอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ถ้าสมมติว่าตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บังคับใช้แล้วเนี่ยนะฮะโอ้อันนี้ ปลัดน่าจะงาน
เรื่องใหญ่
ท่านปลัดน่าจะงานเข้า
อืม
นะฮะต้องต้องอธิบาย
ครับ
เยอะเลยว่าว่า
อืม
ได้ดำเนินการตามสมเหตุสมผลตามสมควรแล้วหรือยังหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ก็ต้องไปว่ากันแต่ก็ตอนนี้ถือว่ายังโชคดีนะที่ที่ยังไม่ได้บังคับใช้ยังเลื่อนไปแต่ในแง่ของประชาชนล่ะ
อืม ครับ อืม
ในแง่ของประชาชนเนี่ยถ้ากฎหมายมันถูกบังคับใช้เนี่ยนะฮะผู้ที่ให้บริการคนที่ดูแลระบบก็จะต้องมีความเข้มงวดมากกว่านั้นประชาชนก็จะได้มีความสบายใจได้มากขึ้นอะไรประมาณแบบนี้ครับก็จะเป็นมุมมองแบบนี้ครับ
อืม ครับ ครับ อาจารย์ครับ คำถามทิ้งท้ายครับ กรณีอย่างของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ที่มีข้อมูลผู้ป่วยหลุดออกไป โอเคแหละ ตัวเลขสรุปออกมา หมื่น กว่าคน พุทผม ผมมีชื่อ เห็นชื่อตัวเองหลุดอยู่ในนั้นเนี่ย ผู้ป่วยชื่อผมเลย มีข้อมูล เอ่อ เลขนู่นนี่นั่น บัตรประชาชน ผมต้องเป็นกังวล level ไหนครับอาจารย์
เออ คือข้อมูล
ตอบยากใช่ไหมอันนี้
คือข้อมูลเนี่ยบางอย่างนะ มันหลุดได้ครั้งเดียวในชีวิต
อืม
นึกออกไหมฮะอย่างเช่นวันเดือนปีเกิดของเราอ่ะมันหลุดแล้วก็หลุดเลย
ครับ อืม ครับ
หรือเลขเลขสิบสามหลักในกรณีนี้ไม่มีนะในกรณีนี้ไม่มีแต่ผมยกอย่างให้ฟังเฉยๆว่าถ้าอย่างเลขสิบสามหลักที่มันหลุดไปเนี่ยนะนี่มีน้องปสามเลยเขาบอกว่ามีอีก
ครับ อือ ๆ
มีอีกเคสหนึ่งที่หลุดมาประมาณนี้นะไอ้เลขสิบสามหลักเนี่ยมันหลุดครั้งเดียวในชีวิตถูกไหมฮะถ้ามันหลุดก็คือหลุดเลย
ใช่ครับ ครับ อืม
ถูกไหม มันเราเราไม่สามารถไปขอเลขสิบสามหลักใหม่ได้ถูกไหมฮะ
อืมครับ ใช่ครับ
เลขบัตรประชาชนมีเลขเดียวในชีวิตแล้วมันหลุดแล้วก็หลุดเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ทีนี้ก็ต้องไปนั่งดูแล้วล่ะครับว่ามันจะหลุดไปถึงไหนอย่างไรแล้วมิจฉาชีพจะเอาไปใช้ทำอะไรยังไง
ครับ อืม อืม
ในฐานะของภาคประชาชนสิ่งที่เราทำได้ก็คง คงระมัดระวังตัวเวลาที่มีมิจฉาชีพมา
อืม
approach นู่นนี่นั่นเวลามีอีเมลมีนู่นนี่นั่นเราคงระวังตัวได้แค่นี้นะส่วนไอ้พวก
ครับครับ
ข้อมูลที่เราได้ให้ไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
มันแหมคืออย่างเวลาเราไปทำธุรกรรม หรือว่าเราไปทำอ่าอะไรก็ตามเนี่ยกับทางภาครัฐที่เขาขอข้อมูลเราไปเนี่ยเราจะไม่ให้ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับ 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 อืมใช่ครับ
ประเด็นคือเราให้ไปแล้วเราจะสบายใจได้มากขึ้นอย่างไรเนี่ยนะครับก็ก็ต้องขอบคุณว่าอย่างน้อยก็มีเรื่องของพรบไซเบอร์มีพรบคุ้มครองซึ่งคาดว่าจะบังคับใช้ในอีกอ่าไม่นานในอนาคตอันใกล้อะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนแหละก่อนบังคับใช้มันต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อน
อืม ครับ อืม
นะครับคือไม่ใช่แบบอยู่ๆปุบปับบังคับใช้แล้วก็ตกเป็นจำเลยคดีอาญากันเพียบเลยอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่สมเหตุสมผลแหละนะครับก็ก็ก็เข้าใจมันต้องมีการให้ความรู้มี
ครับ
education มีการเตรียมการมีการปรับปรุงมันต้องมี
อืม
period ของมันที่เหมาะสมนะแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องของงบประมาณเรื่องของสภาพกำลังอะไรต่างๆเราก็โดนโควิดโดนสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรรุมเร้าเราก็ต้องมีความเข้าใจเนาะต้องต้องเห็นอกเห็นใจแต่ว่าพวกแฮกเกอร์มันไม่เห็นอกเห็นใจเราไงนะฮะมันยิ่งแบบยิ่งคุณการ์ดตกยิ่งคุณอ่อนแอมันยิ่งเป็น prime time ของมันเลยนะฮะยิ่งเป็น prime time ของมันในการที่จะเจาะที่มันจะชกที่มันจะเจาะยางพวกเราอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
มันต้องต้อง balance แหละ
ระวังตัวเนาะ ต้องระวังตัว